ไปกันที่จังหวัดนครราชสีมานะครับณัฐพงษ์มีชัยก็ล้มคู่ปรับจีนนะครับผงาดสองแชมป์แบดมินตันคนพิการเอเชีย ครั้งแรกในชีวิตติดตามได้จากรายงานครับ
แบดมินตันคนพิการชิงแชมป์เอเชียจัดกันที่หอประชุมภายในสนามเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษานครราชสีมา วันนี้เดินทางมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วนะคะ มีความหวังทีมชาติไทยฝ่าด่านผ่านเข้ารอบมาลุ้นแชมป์หนึ่งคนในสองรายการ นั่นก็คือน้องโปเต้ณัฐพงษ์มีชัยค่ะ พาไปดูประเภทชายเดี่ยวคลาสยืนคนแคระ เอช เอส หก รอบชิงชนะเลิศ โปเต้ณัฐพงษ์มีชัยทีมชาติไทยมือ สิบห้า ของโลก เจอกับลินไนลี่มือ สิบเจ็ด ของโลกจากจีนซึ่งคู่นี้เจอกันมาแค่ครั้งเดียวนะคะ ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกที่ชลบุรีปีที่แล้ว ตอนนั้นเป็นโปเต้ชนะในรอบแบ่งกลุ่มด้วยสกอร์ สองต่อหนึ่ง เกม แมตช์นี้ทั้งสองคนพยายามหาจังหวะชิงไหวชิงพริบกันอย่างสนุกเข้มข้นค่ะ กระทั่งเข้าสู่ช่วงท้ายเกม นักตบลูกขนไก่แดนมังกรวัย ยี่สิบเก้า ปี โยกเล่นหลากหลายนะคะ หยอดสลับตียาวท้ายคอร์ตชนะไปก่อน ยี่สิบเอ็ดต่อสิบห้า แต่ว่าจากนั้นเจ้าหนูดาวรุ่งของไทยเราวัยเพียงแค่ สิบเจ็ด ปีแก้เกมใหม่ค่ะ เน้นตบละเอียดรัดกุมบวกกับได้ลูกถนัดกระโดดตบใส่เต็มข้อ หนักหน่วงแล้วก็รุนแรง แถมยังได้เสียงเชียร์ให้กำลังใจคับคั่งดังลั่นสนาม ในที่สุดปิดแมตช์ชนะไป สองต่อหนึ่ง เกม สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบสอง คะแนน โปเต้สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์เอเชียครั้งแรกในชีวิต และเป็นแชมป์นานาชาติรายการใหญ่ใบที่สองติดต่อกันในบ้านเกิดต่อจาก Thailand Para Badminton International เมื่อสุดสัปดาห์ จากนั้นประเภทชายคู่คลาสยืนคนแคระ เอส เอส หก โปเต้ณัฐพงษ์ทีมชาติไทย ผนึกกำลังกับลีแดซุงชาวเกาหลีใต้ ดวลกับหลินไนลี่ที่จับคู่กับเจิ้งชิงเทามือสี่ของโลกเต็งสองของรายการจากจีน คู่นี้ผลัดกันแพ้ชนะนะคะ ต้องไปตัดสินกันเกมสุดท้าย ยังดวลกันสนุกสูสีเบียดกันแต้มต่อแต้ม กระทั่งมาเสมอ สิบเก้าต่อสิบเก้า แล้วก็ในที่สุดเป็นโปเต้วัย สิบเจ็ด ปี กับรุ่นพี่ชาวเกาหลีใต้วัย สามสิบแปด ปีมาเร่งเครื่อง เก็บสองแต้มสำคัญแซงชนะไปสุดมัน สองต่อหนึ่ง เกม ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเจ็ด สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเก้า คะแนน คว้าแชมป์และถือว่าเป็นแชมป์เอเชียรายการที่สองของโปเต้นะคะ ต่อจากแชมป์ชายเดี่ยว นอกจากนั้นโปเต้ยังได้เพิ่มอีกหนึ่งเหรียญทองแดงค่ะ ในประเภทคู่ผสมที่จับคู่กับรุ่นพี่ฉายแซ่ย่าง
ตั้งเป้าไว้ว่าทำทุกแมตช์ให้เต็มที่แหละครับ
แล้วเซอร์ไพรส์ไหม สองเหรียญทองกับหนึ่งเหรียญทองแดง
โอ้เซอร์ เซอร์ไพรส์มากเลยครับ
แล้วมองยังไงบ้างหลังจากนี้มีรายการอื่นที่รออยู่อีกไหมคะ
เดี๋ยวมีอาเซียนพาราเกมในปีหน้าแล้วครับ
ผลงานสองรายการในบ้านเรา ทั้ง International กับชิงแชมป์เอเชียเราหยิบเหรียญมาครบเลย สร้างความมั่นใจให้กับเราได้ขนาดไหน เพราะว่าเราล้มบรรดามือวางระดับโลกเขามามาก มากมายเลยนะ
ก็รู้สึกดีใจครับ ที่ที่เหรียญทำได้เหรียญทองครับ
จากนั้นได้มีพิธีปิดการแข่งขันพร้อมมอบรางวัลให้กับนักกีฬานะคะ โดยได้รับเกียรติจากนายไมตรีคงเรือง นายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทย พร้อมด้วยนายยุทธยาจีนหีด ผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศ การกีฬาแห่งประเทศไทย และพลอากาศเอกมณฑลสัญชุกร นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ร่วมแสดงความยินดีกับนักกีฬาค่ะ สรุปผลงานทัพนักกีฬาแบดมินตันพาราของไทยเราชิงชัยทั้งหมด ยี่สิบสอง เหรียญทอง ช่วยกันคว้ามาได้ สอง เหรียญทองกับ สี่ เหรียญทองแดง นับว่าประสบความสำเร็จเกินเป้าหมายที่นายไมตรีคงเรืองท่านนายกสมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยหวังเอาไว้นะคะ กับการคว้าเหรียญรางวัลเอเชียครั้งแรกบนแผ่นดินไทย สมพงษ์ยอดสนิทถ่ายภาพ โสภิตทุยเวียง รายงานจากจังหวัดนครราชสีมาค่ะ